สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านมาพบกับผม SALVIA the Magician และนี่คือรายการสอนควง Zippo ขั้นเทพนะครับเป็นรายการที่มาแนะนำไฟแช็กกันลม Zippo จากอเมริกานะครับไฟแช็กกันลม Zippo มีชื่อเสียงทุกคนรู้จักดีนะครับและผมก็จะนำ trick นะครับเท่ๆในการเล่นควงไฟแช็กนะครับ trick ต่างๆนะครับลีลาท่าทางที่ใช้ไฟแช็ค Zippo นั้นผมสอนมาเยอะแยะมากมายนะครับและวิดีโอตัวนี้เป็นสุดยอดท่าที่ยากที่สุดเท่ที่สุดแล้วก็สวยที่สุดนะครับขอให้คุณผู้ชม เรียนรู้แล้วก็ฝึกตามไปได้เลยครับ สำหรับท่าที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อตอนต้นวิดีโอนะครับท่านั้นเป็นท่าที่มีชื่อว่า SALVIA Double Spinning Flame เป็นท่าที่ผมคิดค้นขึ้นเองนะครับต่อยอดจาก salvia Spinning Flame ท่าที่ยากที่สุดนะครับท่านี้ยากกว่ายากนั้นอีกนะครับคงไม่มีท่าไหนที่ยากกว่านี้อีกแล้วนะครับถ้าใครยังไม่เคยเรียน salvia Spinning Flame นะครับผมแนะนำให้ไปเรียนท่านั้นก่อนนะครับ อ่า search หาคำว่า salvia Spinning Flame หรือ สอนควงไฟแช็กแล้วก็ใส่ชื่อผม S A L V I A นะครับก็จะขึ้น ท่าควงไฟแช็กเยอะแยะนะครับใน YouTube หรือว่าในเพจนะครับ สำหรับผู้ที่เรียนแล้วนะครับมาเรียน salvia Double Spinning Flame นะครับ คุณผู้ชมจะต้องมีไฟแช็กสองอันนะครับ เป็นรุ่นไหนก็ได้ แต่ว่าผมแนะนำเป็นสองรุ่นนี้ รุ่นแรกที่ผมแนะนำคือ Bud Chrome นะครับอ่า Bud Chrome ก็เป็นไฟแช็กที่ ยอดนิยมมากนะครับ อ่ามันจะล้นๆแบบนี้คล้ายๆ Street Chrome นะครับ แต่ว่าเป็นตัวใหญ่นะเป็นตัวสมบูรณ์มีถังน้ำมันอ่าเต็มนะครับแล้วก็ ทนทานนะครับตัวเนี้ย มันเคลือบเงาแล้วก็มีลายนะครับมี texture เวลาหล่นอะไรมันก็จะไม่มีรอยขูดขีดนะครับตัวเนี้ยแนะนำนะครับ ลิงก์สั่งซื้ออยู่ด้านล่างเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับผมแนะนำเป็น Black Crackle นะครับตัวนี้ผมเคยรีวิวไปแล้วนะเป็นไฟแช็กลมดำนะครับที่มีพื้นผิวขรุขระนะครับ เหมาะแก่การควงไฟแช็กนะครับมันจะจับติดมือนะครับไม่ลื่นหลุดง่ายแล้วก็ทนทานด้วย ทั้งสองรุ่นผมวางลิงก์สั่งซื้อไว้ด้านใต้วิดีโอคลิปตรงคำอธิบายประกอบนะครับคลิกเดียวถึงสินค้านะครับจาก Lazada ก็เป็นร้านเดียวกันกับที่ผมซื้อไฟแช็กตัวนี้มานะครับเป็นไฟแช็ก Zippo ที่ได้รับการรับรองนะครับของแท้จากอเมริกานะครับเป็นผู้จัดจำหน่ายอย่างถูกต้องนะครับคลิกแล้วก็มีจะมีใบ cer นะครับ มาส่งเก็บเงินปลายทางได้นะครับ สำหรับผู้ที่ดูรายการของผมเนี่ยก็สั่งแล้วก็รู้จักนะครับจะสั่งซื้อเป็นประจำอยู่แล้วนะครับก็จะมีหลายรุ่นหลายขนาดนะครับ ตัวนี้นะเดี๋ยวผมจะสอนนะครับ Trick Double Spinning Flame อย่างที่ผมบอกตอนต้นวิดีโอถ้าคุณผู้ชมจะควงท่า Double Spinning Flame ซึ่งเป็นท่าที่ยากมากนะครับคุณผู้ชมจะต้องเป็นท่า Salvia Spinning Flame นะครับท่าปกติก่อนนะครับอ่าเป็นการควงไฟแช็กแบบปกติแบบนี้นะครับ อ่าไปหาดูได้นะครับ เนี่ยควงแบบนี้นะครับแล้วก็โยน แล้วก็รับนะครับ ท่านี้นะครับควงสองมือนะครับก็คือคุณผู้ชม ฝึก Salvia Spinning Flame ถ้าคุณผู้ชมทำได้นะครับก็เท่ากับสำเร็จไปครึ่งหนึ่งแล้ว ทำอีกมือหนึ่งนะครับเหมือนกันอย่างต้นวิดีโอนะครับ ควงแบบนี้นะครับ ขอให้คุณผู้ชมฝึกควงแบบไม่เติมน้ำมันก่อนนะครับฝึกควงแบบไม่เติมน้ำมันก่อนตรงนี้สำคัญเพราะว่าถ้าเติมน้ำมันนะครับควงไป นะครับถ้ายังไม่ชินนะน้ำมันมันจะระเหยแล้วน้ำมันมันแพงมากนะครับ น้ำมันไฟแช็ค Zippo ของแท้นะครับอ่า บางทีจะเติมยี่ห้อนี้นะอันนี้มีขายทั่วไปนะครับเป็นน้ำมันไฟแช็กเหมือนกันซึ่งมันระเหยง่ายนะครับใช้ได้เหมือนกันแหละแต่มันระเหยง่ายเติมไปอยู่ได้ไม่นานแต่ถ้าเป็นของ Zippo นะครับก็จะอยู่ได้นานนะครับแต่ราคามันแพงผมวางลิงก์สั่งซื้อไว้ ใต้วิดีโอตรงคำอธิบายประกอบที่เดียวกับไฟแช็กละกันนะครับ ซึ่ง ตอนฝึกใหม่ๆนะคุณยังไม่จำเป็นต้องจุดนะครับ นะคุณ แกะออกมาแล้วก็ควงนะควงให้มันได้สองมือแบบนี้นะครับ อ่าควงแบบนี้ ควงท่า Salvia Spinning Flame นะครับ และตอนโยนนะครับ โยนสลับกันแบบนี้ อ่า ผมจะสอนทริคการฝึกนะครับทริคการฝึกนะคือ ถ้าใครยังไม่เคยโยนไฟแช็กนะครับนะไม่ว่าจะเป็นโยนมือเดียว ยิ่งโยนสลับกันเนี่ยยิ่งยากนะครับ โยนแบบยังไม่เปิดฝาก่อนนะครับตอนแรกคุณผู้ชมฝึกแบบโยนจากมือหนึ่งไปอีกมือหนึ่งแบบนี้ก่อนนะครับแล้วก็โยนสปินจากมือหนึ่งไปอีกมือหนึ่งแบบนี้ก่อนนะครับ อ่าพอคุณผู้ชม รู้สึกคล่องแล้วก็ค่อยมาโยนสองมือสลับกันแบบนี้นะครับไฟแช็กที่เอามาเล่นท่านี้ขอแนะนำว่าให้มันมีสีแตกต่างกันนะครับจะเป็นรุ่นไหนก็ได้อ่าอย่างรุ่นที่ผมแนะนำเนี่ยเป็น Brush Chrome กับ Black Crackle มันเป็นสีขาวสีดำและสีเงินกับสีดำแบบนี้มันแตกต่างกันนะครับพอโยนสลับกันแล้วมันจะเห็นได้ชัดว่า มามันเปลี่ยนที่กันนะครับ ผมเป็นนักมายากลเวลาผมใช้ Zippo ควงนะครับผมจะใช้เทคนิคหรือว่าแนวคิดของมายากลผนวกเข้าไปด้วยนะครับเอฟเฟกต์มันจะรุนแรงขึ้นเดี๋ยวมันจะมีช่วงปลายปีนะครับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ตอนช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับปลายปีนี้มันจะมีการแข่งขันประกวดนะครับควง Zippo ของ Zippo Thailand ร้านค้าที่ผมวางไว้นี่แหละจัดประกวดเองนะครับที่ซีคอนสแควร์ใครสนใจไปร่วมงานได้นะครับผมไม่ได้ไปเพราะว่าผมติดงานอื่นช่วงปลายปีงานเยอะนะครับ ถ้าคุณผู้ชมฝึกท่านี้แล้วออกไปประกวดในงานผมรับประกันนะครับการันตีว่าคุณผู้ชมชนะเลิศแน่นอนนะครับแต่นั่นหมายความว่าคุณต้องทำมันได้อย่างสวยงามแล้วก็สำเร็จนะครับ ไม่ตก พูดถึงเรื่องการตกของไฟแช็กนะครับตัวมันไม่เป็นไรหรอกนะครับเพราะว่ามันทนทานยิ่งเป็นสองรุ่นนี้ที่ผมแนะนำนะครับอย่าพยายามไปหารุ่นที่มันมันเคลือบนะครับเคลือบสีอะไรพวกนี้ตกแล้วสีมันกระเทาะตัวมันก็ไม่พังนะครับเพราะว่ามันการันตีอายุ ตลอดอายุการใช้งานอยู่แล้วไฟแช็กยี่ห้อนี้นะครับแต่ว่าถ้ามันเป็นรุ่นที่มันมีสีอ่ะมันจะกระเทาะคุณอาจจะเสียดายนะครับมาเป็นรุ่นสองรุ่นนี้ดีนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดในการควงไฟแช็กนะครับคือความปลอดภัยในเรื่องการใช้ไฟผมเน้นย้ำตลอดทุกคลิปสอนการควง Zippo นะครับพื้นนะครับคุณผู้ชมต้องคิดว่าถ้าไฟแช็กมันจุดติดอยู่แล้วมันตกลงไปเนี่ย ต้อง make sure ว่าด้านล่างไม่มีเชื้อไฟนะครับไม่มีที่นอนหมอนมุ้งหรือว่าเป็นพวกผ้านะเสื้อผ้าอะไรแบบนี้มันไปโดนแล้วติดไฟได้นะครับ อันตรายมากนะครับตรงนี้สำคัญที่สุดเลยนะครับสำคัญกว่าคุณจะฝึกสำเร็จไม่สำเร็จหรือไม่นะครับความปลอดภัยมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับ แล้วก็อันดับสองนะครับคือตัวคุณเองนะครับ อ่าเวลาคุณฝึกเนี่ยคุณ อาจจะกลัวเวลาจุดไฟแช็กแล้วควงไปด้วยนะครับคุณอาจจะเคยเห็นท่าควงไฟแช็กมากมายแต่คุณอาจจะไม่เคยเห็นการจุดไปด้วยควงไปด้วยนะครับอ่าซึ่งไฟเนี่ยถ้าถ้าถ้ามันโดนมือมันก็ร้อนนะครับแต่ถ้าคุณผู้ชมฝึก ตามขั้นตอนที่ผมแนะนำเนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่าคุ้นชินกับไฟนะครับ คนโบราณเขาบอกว่าอย่าเล่นกับไฟ จำคำคนโบราณไว้นะครับอ่า เป็นเรื่องจริงนะครับควรฟังนะครับ Salvia Double Spinning Flame นะครับไฟแช็กเปิดออกไปด้านหน้านะครับเปิดออกไปด้านนี้นะครับ มือจับอยู่แบบนี้นะครับ จับตามผมได้เลยนะครับใช้นิ้วชี้เปิดออกนะครับไฟแช็กจะเปิดออกแบบนี้นะครับ เปิดออกควงนะครับถ้า Salvia Spinning Flame นะครับ จุดไฟแช็กนะครับ จุดให้ติดสองข้างนะครับถ้ามันไม่ติดให้จุดให้ติดนะครับ แล้วก็โยนนะครับไม่ว่ามันจะลงท่าไหนนะครับ อ่าปิดมันจะดับหรือไม่ดับไม่สำคัญนะครับสำคัญคือเวลาโยนเนี่ย ต้องรับได้ นะครับ ความเท่มันอยู่ตรงนี้นะครับ ตอนจุดคุณจุดให้ติดสองข้างแต่ตอนโยนเนี่ยเวลามันกระแทกนิ้วคุณอะไฟอาจจะดับเวลามันโดนลมเนี่ยมันไม่ดับแต่มันจะดับตอนมันกระแทกนิ้วคุณนะครับไฟกระแทกนิ้วคุณนะนะ คุณจะรู้สึกว่ามันร้อนนะครับ นั่นแหละ แต่ว่าถ้าคุณโยนเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยแล้วมันดับไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าตอนจุดนะให้จุดติดสองข้างนะครับโชว์เป็น display นะครับควงอีกทีหนึ่งนะครับความยากมันอยู่ตอนที่คุณจุดติดสองข้างแล้วคุณควงอีกรอบหนึ่งนั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้นเน้นย้ำอีกทีกลับไปฝึกท่า Salvia Spinning Flame ให้ให้แม่นนะครับแล้วก็ให้แน่ใจว่าตัวคุณคุ้นชินกับไฟแล้วก็ไม่กลัวไฟแล้ว แล้วก็มาฝึกท่านี้นะครับ ถ้าคุณฝึกได้นะครับตอนนี้มีเวลาอยู่ก่อนจะถึงงาน ประกวด Zippo นะครับที่ซีคอนสแควร์นะ ถ้าฝึกตอนนี้ยังทันนะครับฝึกไปจนถึง วันงานนะครับมันจะมีช่วงประมาณต้นต้นธันวาแล้วมันก็จะจัดอีกเรื่อยๆนะครับ ก็ ฝึกแล้วก็เอาท่านี้ไปเล่นนะครับ ไม่เป็นไรไม่สงวนลิขสิทธิ์นะครับขอเพียงแค่บอกว่ามันชื่อท่า Salvia Double Spinning Flame ก็พอนะครับให้เครดิตผมนิดนึงอะไรอย่างนี้นะครับ ถ้าควงได้ผมรับประกันว่าได้รางวัลแน่นอนนะครับท่านี้ไม่มีท่าไหนที่ยากไปกว่าท่านี้แล้วในโลกนี้นะครับสำหรับการควงไฟแช็ค Zippo ถ้าเกิดว่ามีข้อสงสัยอะไรนะครับ inbox มาหาผม salvia ได้นะครับทางเพจ Salvia the Magician ผมวางลิงก์ไว้ใต้วิดีโอนี้ตรงที่เดียวกันกับลิงก์สั่งซื้อ Zippo นะครับ เป็นเพจ Salvia the Magician นะครับก็ inbox เข้ามาถามได้หรือว่าอัดวิดีโอมาให้ดูด้วยยิ่งดีนะครับว่าพี่ครับผมควงแบบนี้ถูกไหมอ่าผมทำได้แล้วหรือยังมันสวยไหมมีอะไรต้องปรับปรุงรวมถึงพวกมายากลด้วยนะครับอ่าถ้าเกิดว่าใครเอามายากลที่ผม สอนนะครับในช่อง YouTube เนี่ยอ่าเป็นกลง่ายๆเอาไปเล่นสนุกกับเพื่อนๆเนี่ย ก็ส่งวิดีโอมาให้ผมดูนะครับอ่าให้ผมดูว่ามันสวยหรือยังอย่างนี้ได้นะครับถ้าผมมีเวลาว่างก็ยินดีที่จะดูให้ แล้วก็พบกับรายการ Salvia Spinning Flame แล้วก็พบกับรายการสาระน่ารู้เกี่ยวกับมายากลนะครับแล้วก็ทริคต่างๆนะครับ Sleight of Hand พวกมายากลฝีมือนะครับรวมถึงรายการ Zippo นี้นะครับรายการช่องผมมีเยอะผมทำคนเดียวนะ แล้วก็เจอกันครั้งหน้านะครับกับ ผู้ที่มีใจรักไฟแช็ก Zippo Until next time.